คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและคืนนี้เป็นศรัทธาของคุณประนอมใจหนักแน่นรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณประนอมใจหนักแน่นมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้รับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณประนอมใจหนักแน่น จงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณธัญญาพรนินเทศรับเป็นเจ้าภาพ ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณธัญญาพร นินเทศกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ หาความเข้าใจในธัมมะที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนจากนี้ได้แล้วครับ จดทำไมครับ อ่ะจดทำไม เออจดเพื่อช่วยความจำ นี่คำถามมีความหมายนะ เออจดเพื่อช่วยความจำจำทำไม จำเอาไว้ช่วยเข้าใจ เข้าใจไว้ทำไม เข้าใจเอาไว้ใช้ เอาไว้ใช้ตอนไหน เอาไว้ใช้ตอนเห็นตอนได้ยินตอนรับกลิ่นรับรสรับการสัมผัสเอาไว้ใช้ตอนคิดตอนนึกกับเอาไว้ใช้ตอนเขาด่า กลับเอาไว้ตอนเขาชม เออด่าแล้วก็ยิ้มได้ ชมก็ยิ้มได้ อ้าวไอ้ที่มันยิ้มไม่ได้เพราะไม่มีธัมมะ ไม่ค่อยเข้าใจไอ้ที่เขาด่า ถ้าเข้าใจคำด่าแล้วยิ้มได้ เพราะรับฟังคำด่าด้วยปัญญา เพราะฉะนั้นจดนะเอาไว้ช่วยความจำ จำเอาไว้ช่วยเข้าใจ นะเข้าใจเอาไว้ เอาไว้ใช้ เข้าใจนั่นแหละคือปัญญาเข้าใจไหม นะเข้าใจนั่นแหละคือปัญญา มีปัญญาก็คือมีความเข้าใจความเข้าใจก็มีเอาไว้ใช้ เหมือนอย่างกับเราเห็นคำว่าปกิณกะ ถ้าเราไม่เข้าใจก็เอาไปใช้อะไรไม่ได้ ฉะนั้นเราจะต้อง เอาเข้าไว้ในใจซะก่อน เพื่อให้เกิดความเข้าใจ ก่อนจะเอาเข้าไว้ในใจก็ต้องรู้ซะก่อนว่าปกิณกะคืออะไร ทราบเลยนะฮะปกิณกะคือเคล้าคละปะปนกัน นะโน่นบ้างนี้บ้างหมายความว่าอย่างนั้น นะแตกต่างกัน สังคหะ แปลว่ารวบรวมนะฮะ วิภาคแปลว่าส่วน ฉะนั้นสังคหะวิภาคก็ ตอนนี้เอามารวมกันแล้วได้ยังฮะ นี่ถ้าเราเรียนธัมมะแบบนี้นะ เราก็แปลเองได้ เราจะเอาคำไว้ไหนไว้หน้าก็ได้ที่มันเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะลองรวมสิครับ เราจะเอากระจัดกระจายไว้หน้าได้ไหมครับ ไม่ได้แล้วใช่ไหม อ้าวเราเกิดจะเกิดว่าเอาเอาแปลคำแรกซะก่อนนะคำที่สองมาต่อคำแรกคำที่สองมาต่อคำที่สามที่สามไม่สุดท้ายสุดรู้เรื่องไหมฮะ ไม่รู้เลย ฉะนั้นเราจึงต้อง แปลอย่างไงให้มันรู้เรื่องให้เข้าใจดีจะเอาคำไหนไว้ข้างหน้าก็ได้ รวมแล้วให้มันเกิดความเข้าใจกันเลยกันรู้เรื่องดี ฉะนั้นเราก็จะเป็นผู้ฉลาดในการจัดสรร คำพูดให้มันสละสลวยได้ เหมือนอย่าง ผมนำพุทธภาษิตของพุทธเจ้าปัจฉิมโอวาท อัปปมาเทนะสัมปาเทถะปัจฉิมโอวาทนะเขาแปลว่า จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม ผมเรียนไหม จงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท ผิดไหมครับ ไม่ผิดหรอกครับ อันนั้นทีเขา ไอ้นี่ทีเรา เราจะประโยคไหนไว้หน้าไว้หลังก็ได้ให้มันมีความหมายชัดเจนนะ ถ้ามันไม่ชัดเจนทำไงครับ ใส่แว่น ได้ถอดมาแล้วมันไม่ชัดเจนใช่ไหมเออเราใส่โอ้ชัดขึ้นเยอะเลย แล้วถ้าเกิด จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม มันยังไงนะ ลองเปลี่ยนใหม่ดิ จงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท อันไหนมันชัดเจนดีกว่าเอาอันนั้น เพราะนั้นผมจะถูกต่อว่าต่อขาน จดหมายที่มันเขียนมาเนี่ย มันด่าผมว่าไปดัดแปลงของของรัชกาลที่สี่ จะตกนรก ไม่รู้ว่าเขาตกหรือผมตกนะ แต่ว่า ผมไม่ได้ดูหมิ่นดูแคลนเขานะฮะ เราใช้หลักบาลี สมัยก่อนเขาอ่านอย่างนี้รู้เรื่อง พอมาสมัยนี้อ่านอย่างนี้ไม่รู้เรื่องก็ทำให้มันรู้เรื่อง ถ้าการทำไม่รู้เรื่องให้รู้เรื่องเนี่ยบาปไหมครับ เออ ทำความไม่ชัดเจนให้ชัดเจนเนี่ยบาปไหมครับ ไม่บาป บาปอยู่ที่ใครครับ อยู่ที่คนด่า ใช่หรือเปล่า อันนั้นผมจึงถือว่าเขาด่าเราอะ ดีกว่าเราไปด่าเขาใช่ไหม นะเพราะเขาด่าเราเราไม่ตกนรก แต่ถ้าเราด่าเขาแล้วเรียบร้อยเลย ใช่ไหม เพราะฉะนั้น ก็เรียนให้เราท่านทั้งหลายได้เข้าใจนะครับ การกลับคำพูดเพื่อให้เกิดความชัดเจนเข้าใจชัดเข้าใจง่ายถึงเหตุถึงผล มีอย่างไรเอาอย่างนั้น เช่นเดียวกันนะครับนะ อ่าเราดูแล้วนะครับปรากฏว่า เราจะเอาคำไหนไว้หน้าดีนะ เรามาดูนะฮะ ดูเถอะฮะ รวมแล้วเอาอย่างนี้ส่วนที่รวบรวมโดยย่อซึ่งธัมมะต่างๆนะหมายถึงส่วนที่รวบรวมโดยย่อซึ่งธัมมะต่างๆปกิณกะสังคหะนี่นะ รวบรวมโดยย่อ นะซึ่งธัมมะต่างๆ หรือจะบอกว่าเอาธัมมะต่างๆมารวบรวมโดยย่อก็ได้ หรือย่อธัมมะต่างๆไว้ที่นี่ก็ได้ หรือที่นี่เป็นที่รวมธัมมะต่างๆโดยย่อก็ได้ เอาอย่างก็ได้ ให้เกิดความเข้าใจชัด นี่คือวิธีเรียนธัมมะ นะ ฉะนั้นปกิณกะ เล็กๆน้อยๆเลี่ยๆลาดลาดทั่วๆไปเบตอะไรแต่คือปกิณกะสังคหะแปลว่ารวบรวมวิภาคแปลว่าส่วน รวมแล้วตำราเขาบอกส่วนที่รวบรวมโดยย่อซึ่งธัมมะแล้วเปลี่ยนไหม ธัมมะต่างๆเอามารวบรวมโดยย่อได้ไหมครับ ได้ <laughs> นะได้เลย อะไรก็ตามที่มันทำให้เราเกิดความเข้าใจง่ายเข้าใจชัดไม่ผิดพลาด นั่นคือ การเรียนธัมมะ แล้วไม่ถือว่าเป็นการดัดแปลงปรับปรุงของเก่าเข้าให้เกิดความเสียหายเสียหายไหมครับอย่างนี้ไม่เสียหายนะฮะ ไม่เสียหายเลยนะครับ เอาตกลงเข้าใจซะ นะวิธีเรียนธัมมะ อย่าเรียนตามตำรา เรียนธัมมะเรียนตามเหตุผล เพราะคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ได้อยู่ที่ตำรา คำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ที่เหตุผลนะครับ ธัมมะต่างๆในที่นี้หมายถึงอะไร นี่ฮะ ธัมมะต่างๆในที่หมายถึงธัมมะหกหมวด หมวดที่หนึ่งว่าด้วยเรื่องเวทนา หมวดที่สองว่าด้วยเรื่องของเหตุ หมวดที่สามว่าด้วยเรื่องของกิจ หมวดที่สี่ว่าด้วยเรื่องของทวาร หมวดที่ห้าว่าด้วยเรื่องของอารมณ์ หมวดที่หกว่าด้วยเรื่องของวัตถุ นี่ไงเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆนะครับ นะ เลี่ยๆลาดๆนะ เออเล็กๆน้อยๆนะ อ่าเบ็ดเตล็ด หรือเรียกกันว่าธัมมะต่างๆนี่ฮะ นี่คือ ให้เข้าใจอย่างนี้นะครับ นะ ตกลง ปากิณกะ ในมีความหมายถึงธัมมะหกหมวด นะสังคหะก็แปลว่ารวบรวมธัมมะหกหมวดมาไว้ที่นี่ ส่วน วิภาคก็แปลว่าส่วนต่างๆส่วนของเวทนาส่วนของเหตุส่วนของกิจส่วนของทวารส่วนของอารมณ์และก็ส่วนของวัตถุ อย่างนี้เข้าใจเลยไหมฮะ เข้าใจเลยไหม ไม่เข้าใจบอกนะฮะ <laughs> เดี๋ยวต้อนให้เข้าใจให้ได้ เหมือนต้อนหมูเข้าคอก ต้อนวัวเข้าคอกต้อนควายเข้าคอกนะ เออมันไม่เข้าใจก็ต้อนสิครับใช่ไหม ทำไงจะให้เกิดความเข้าใจต้อน เอาอะไรมาต้อน อืมช่วยคิดหน่อย ต้อนวัวต้อนควายเอาคนต้อนใช่ไหม หรือไม่เลียวต้อน <laughs> หวดมันเข้าไป แหมนี่ดูทีวี เขาบอกว่า ทำไมวัวควายมันถึงหายไปหายไปหมด เขาบอกฝีมือพม่า พม่าจัดการหมด เขาก็ไปตามถ่ายดู โอ้โหพม่านี่มันเก่ง มันถือมีดแทงชั่วชวนดิ้นพลาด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  โอ้ดูน่าสงสารครับ ผูกมัดผูกมัดแล้วแทงคอแทงคอแทงคอ นี่ไง แล้วก็ลื้อได้อย่างรวดเร็วนะครับ ยังไม่ทันตายสนิทแล้วมันกรีด ฉีกออกมาเป็นชิ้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 นโยนใส่เข่งโยนใส่เข่ง ดูแล้วก็ต้องคิดถึงพระพุทธเจ้าสอน เออกัมมุนาวัตติโลโกครับ ทั้งทั้งที่ไม่อยากเห็น แต่มันก็อยากรู้เพราะเขาบอกว่าทำไงถึงหมดไปอย่างรวดเร็ว เขาบอกพม่า แต่ผมก็บอกต้องวงเล็บบางคนนะ เดี๋ยวพม่ามันโวยเอาผมอีก มันเปล่านะ <laughs> ใช่ไหม โหดเหี้ยมจริงๆเลยนะครับ โอ้โห มันลื้อได้เร็ว นะเขาไปถ่ายทำมาให้ดู อ่า นะแม้กระทั่งในนี้ยังเห็นมันดิ้นติดหูติดตานะครับ นะตาเนี่ยมันถลนโอ้น่าสงสารมัน แต่เราก็ต้องนึกถึงนะฮะ ว่าเขาไปใช้หนี้กรรมนะ อ่าใช้หนี้กรรมเขา เคยทำเขาไว้อย่างไรคนอื่นเขาต้องมาทำอย่างนั้นแหละ นะเพราะนั้นรีบทำบุญนะ จะได้ไม่ต้องไปเกิดเป็นวัวเป็นควายให้เขาฆ่าใช่ไหม เอาเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ เราเห็นแล้วก็เอาสิ่งที่เห็นนะ มาทำเป็นปุ๋ยชีวิตเรา ให้เกิดสติเกิดปัญญา เราจะได้ ป้องกันชีวิตเราไม่ให้ไปเกิดอย่างที่เราเห็น อะไรล่ะครับที่ป้องกันไม่ให้ไปเกิดอย่างที่เราเห็น ศีล นี่ครับสีเลนะสุขติยันติ ศีลเนี่ยนำให้เกิดในสุคติ เขาถูกฆ่าเพราะเขาเกิดในทุคติใช่ไหมฮะ อ๋อ เกิดเป็นวัวเป็นควายเนี่ยด้วยอำนาจของโมหะหรืออวิชชา เนี่ยนี่สำคัญมาก จะเราก็ป้องกันชีวิตเราด้วยศีลจ้ะ มีศีลแล้วศีลเนี่ยนำไปสู่สุคติเทวโลกได้ ฉะนั้น วันนี้เรียนมาได้อะไรก็รู้เออมีศีลก็จะได้ไม่ต้องไปเกิดเป็นวัวเป็นควายให้เขาฆ่า เห็นเดรัจฉานทั้งหลายไม่ว่าเป็นอะไรก็ตามนะฮะ นั่นคือโมหะนั่นคืออวิชชา นะนั่นคือโมหะนั่นคืออวิชชา ที่ทำให้ ต้องเกิดเป็นอย่างนั้น ได้ยินมันเห่านกหูเราก็นึกเออ อ่าได้ยินผู้มีโมหะมีอวิชชามาเห่าให้เราได้ยินใช่ไหม นะมา เวลามันกัดเราเราก็เออเนี่ยพวกโมหะพวกอวิชชามันกัดเรา <laughs> อ้าวอยู่อย่างรู้อยู่อย่างเข้าใจเนี่ยแทนที่เราจะโกรธมันใช่ไหม เออจะโกรธมันทำไม คนโกรธนี่คนโง่หรือคนฉลาดฮะ โง่หรือฉลาดคนโกรธนะ วันไหนเราโกรธเราก็บอกกูนี่โง่ที่สุดเลยนะ <laughs> ทำไมถึงโกรธครับ เอาเรียนธรรมะแล้วเนี่ยว่าทำไมถึงโกรธ เพราะมีโมหะกับโทสะ ใช่ป่ะฮะ ทำไมถึงอยากได้ของเขาเพราะมีโมหะกับโลภะ <laughs> เนี่ยแหละครับ นะ เรียนเอาไว้ให้รู้ นะรู้แล้วเราก็จะได้เข้าใจ นะตกลง ธรรมะที่เราจะเรียนกัน นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่นะฮะ <laughs> ทำใจไปนะ ธรรมะเล็กๆน้อยๆนะ แต่ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่นะ เอออยากให้จบเร็วทำไงฮะ เอาไปอ่านที่บ้านเดี๋ยวจบ <laughs> จบเร็ว แต่เรียนที่นี่จบช้า เพราะคนบรรยายพูดมาก <laughs> พูดมาก เขาบอกพวกอภิธรรมเนี่ยพวกพูดมากนะครับ อืมโดนว่ามา เขาบอกพวกอภิธรรมมาพูดมาก นะทำไงเราพูดน้อยก็ไม่รู้เรื่องกัน <laughs> มันต้องพูดมาขนาดพูดมากยังถามว่าเข้าใจไหมไม่เข้าใจ <laughs> กูต้องพูดอีกแล้ว <laughs> ใช่ไหม เออหัวอกของคนพูดเนี่ยนะ พูดไปพูดเพื่ออะไรพูดให้เขาเข้าใจ เหนื่อยแสนเหนื่อยถามเข้าใจไหมไม่เข้าใจอ้าวกูอีกแล้ว <laughs> คำถามสองประโยคอาจารย์ นะสามรอบอาการสิบสองเนี่ยเป็นยังไงครับ เท่านี้นะครับ สามรอบในอาการสิบสองมันเป็นยังไงคะอาจารย์ คิดถึงกูแย่อีกแล้วนะ เพราะกว่าจะพูดสามรอบเนี่ยต้องอธิบายอะไรครับสัจจญาณกิจญาณกตญาณ <laughs> อ่าสามนะ เออ แล้วอีกสี่ละ ทุกขะอริยสัจจะทุกขะสมุทัยอริยสัจจะทุกขะนิโรธาอริยสัจจะทุกขะนิโรธคามิปฏิปทาอริยสัจจะ มันเป็นยังไงคะอาจารย์ทุกขะสัจจะโอกรรมกุย <laughs> แล้วมันทำไมต้องสามรอบเลยครับ โอ้โหท่านลองคิดดูนะ คำถามประโยคเดียวนะสามรอบอาการสิบสองเป็นยังไงอาจารย์ <laughs> ประโยคเดียวนะครับ วันเดียวอธิบายไม่จบนะครับ ตลอดชีวิตยังไม่จบเลยนะครับ <laughs> โอ้ ลำบากครับนะ อ้าวตกลง แล้วมาทำไม ลำบากแล้วมาทำไม <laughs> มาบ่นทำไม <laughs> มันอดไม่ได้นะนิสัยคนเรานะ อดไม่ได้นะ อ้าว อดไม่ได้ก็พูดไปพูดต่อ ตกลง ธัมมะต่างๆในที่นี้ ดูนะฮะ พูดถึงธัมมะและเห็นธัมมะคิดถึงใครฮะ แสดงว่าทั้งหมดนี้เป็นของใครฮะ นี่ครับประโยชน์จากการรู้คำว่าธัมมะคืออะไร มันมีกำไรถึงขนาดนี้นะฮะ ถ้าเรารู้ว่าธัมมะคือคำสอนของพระเจ้าพอเห็นว่าธัมมะต่างๆในที่นี้หมายถึงธัมมะหกหมวดเราก็เริ่มเข้าใจธัมมะต่างๆในที่หมายถึงเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหกหมวดนี้เป็นคำสอนของพระเจ้ามันมีความรู้สึกอย่างนี้ขึ้นมาทันทีครับ ได้ยินคำว่าธัมมะคิดถึงคำสอนพระพุทธเจ้า ได้กุศลญาณสัมปยุตนะครับ ได้มหากุศลญาณสัมปยุตแล้วครับ พอได้ยินคำว่าธัมมะปุ๊บ เราได้มหากุศลญาณสัมปยุตทันที เพราะเรารู้ว่า คำว่าธัมมะหมายถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า กับอีกฝ่ายหนึ่งธัมมะคือธรรมชาติ เขารู้ไหมครับว่าธัมมะคือธรรมชาติคืออะไร เขาคิดถึงอะไรฮะ เออดินน้ำไฟลมป่าห้วยหนองคลองบึงภูเขาต้นไม้ใช่ไหมฮะ ใจเข้าไปเข้าป่าเข้าโลกเข้าพงเลยนะครับ อันนั้นเป็นอารมณ์ของอวิชชาเป็นอารมณ์ของโมหะ ซึ่งมันจะแตกต่างกันนะระหว่างธัมมะหมายถึงคำสอนของพระเจ้ากับธัมมะหมายถึงธรรมชาติ มันจะได้อารมณ์ต่างกันนะ ฉะนั้น เรารู้ถูกเข้าใจถูกแล้ว มันมีมูลที่จะทำให้เกิดปัญญาเมื่อพูดถึงธัมมะปุ๊บคิดถึงคำสอนพระเจ้าธัมมะต่างๆเหล่านี้เราคิดถึงใครฮะ คิดถึงพุทธเจ้าว่าต่างๆเหล่านี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ อ้าวตกลง คำสอนของพระพุทธเจ้าเล็กๆน้อยๆมีทั้งหมดหกหมวดที่เราจะต้องทำความเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ปกิณกะสังฆวิภาค นี้ พระอนุรุทธาจารย์ได้กล่าวประพันธ์ไว้ สิบสี่คาถา เราจะเริ่มเรียนคาถาที่หนึ่ง อ่าคาถาที่หนึ่ง ขอพูดนิดหนึ่งได้ไหมครับ ได้ตำรวจไม่จับเราพูดไปเถอะพ่อคุณ <laughs> ใช่ไหม เอาสิเราพูดมาตลอดเลยนะ สองปริเฉทสามปริเฉทแต่ไม่ค่อยได้พูดถึงพระอนุรุทธาจารย์เลยนะ คราวนี้มันถึงคราวทุกข์ยากแล้ว เราจะต้องคิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วแล้วนะ <laughs> เล่า อะไรมันยากมันลำบากนะฮะเราคิดถึง นะคิดถึงพระพุทธเจ้าคิดถึงสาวกของพระพุทธเจ้าคิดถึงธัมมะของพระพุทธเจ้าสิครับสิ่งที่ยากเนี่ยมันจะกลับกลายเป็นของที่ง่ายทันทีครับ ฉะนั้นในปกิณกะสังคหะเนี่ยเรียนยากนะฮะให้เข้าใจว่าครับเข้าใจยาก และเราจำเป็นจะต้องพูดถึงผู้รวบรวมเอามาให้เราได้เรียน ว่ามีปัญญาอัจฉริยะ สามารถนำคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยมาเรียงลำดับไว้ให้เราได้เรียนให้เข้าใจง่ายขึ้น ฉะนั้นเราต้องคิดถึงบุญคุณของท่าน ปีนี้เป็นปีแห่งกตัญญู เป็นปีแห่งการรู้คุณ ดูความจริงครับตั้งแต่ปีใหม่มาแล้ว ผมบอกว่าปีนี้เป็นปีแห่งความกตัญญูกตเวทีนะครับเราท่านทั้งหลาย พุทธบริษัททุกคนจะต้อง เป็นผู้ที่มีกตัญญูกตเวที กตัญญูต่อพระพุทธเจ้า รู้คุณของพระพุทธเจ้ากตัญญูต่อธัมมะคำสอนพระเจ้ารู้คุณของธัมมะกตัญญูต่อสงฆ์สาวกของพระเจ้ารู้คุณของสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า รู้คุณของพระเจ้าคุณพระเจ้าพระเจ้ามีคุณเท่าไหร่ เก้าประการรู้คุณของธัมมะคำสอนพระเจ้าธัมมะคำพระเจ้ามีคุณเท่าไหร่หกประการ รู้คุณของสาวกของพระเจ้าสงฆ์สาวกของพระเจ้ามีคุณเท่าไหร่เก้าประการ ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะครับ เรื่องใหญ่แต่ว่ามีประโยชน์มากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่เรา มาพร้อม
ท่านผู้ฟังที่เคารพท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณประนอมใจหนักแน่นรับเป็นเจ้าภาพในคืนนี้นะครับขออนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณประนอมใจหนักแน่นมาณโอกาสนี้นะครับ และคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาต้องติดตามรับฟังกัน ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณธัญพรนินเทศรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณธัญพรนินเทศกันนะครับแล้วคืนนี้ นะจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณประนอมใจหนักแน่นและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหา อะไร แในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ หมั่นศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง